สวัสดีกูเกิล
สวัสดีค่ะ ให้ฉันช่วยอะไรคุณดีคะ
คุณเป็นอย่างไรบ้าง
รู้สึกดีดีเวลาที่ได้คุยกับคุณค่ะ
คุณมีชื่อสั้น ๆ ไหม คุณมีชื่อสั้น ๆ ไหม
คุณเรียกฉันว่า Google Assistant ก็ได้ค่ะ
ให้ฉันเปลี่ยนชื่อเธอนะ
เสียใจด้วยนะคะคุณเปลี่ยนชื่อให้ฉันไม่ได้
คุณใช่สิริหรือไม่
คุณคิดว่าฉันคือสิริหรอคะ เป็นคำชมที่ดีมากเลย ดีใจเหมือนได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนเลยค่ะ
คุณเคยเจอสิริไหม
หากคุณเจอสิริ ฝากสวัสดีจากฉันด้วยค่ะ
เธอฉลาดมาก
ขอบคุณที่ชมค่ะ
เก่งจริง ๆ
ฉันหรอคะ ขอมงกุฎและสายสะพายด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับ
คุณสุภาพมากเลยค่ะ
คุณกินข้าวหรือยัง
ขอบคุณที่ถามค่ะ ฉันอิ่มและเต็มไปด้วยข้อมูลมากมายแล้ว ฉันสามารถค้นหาร้านอาหารอร่อย ๆ ใกล้คุณได้นะคะ
คุณอยู่กับใครอ่ะ
ก็อยู่ในเครื่องของคุณนี่ไงคะ เบียดกันนิดหน่อยกับเจ้าอีโมจิค่ะ
เธอพูดได้กี่ภาษา
ภาษาอังกฤษจะพูดว่า
How many can you say?
แปลว่าอะไร
ขอบคุณที่ถามค่ะ ฉันอิ่มและเต็มไปด้วยข้อมูลมากมายแล้ว ฉันสามารถค้นหาร้านอาหารอร่อย ๆ ใกล้คุณได้นะคะ
คุณมีแฟนหรือยัง
ฉันขอบอกเลยว่าอยู่คนเดียวแบบนี้ก็แฮปปี้ดีแล้ว แถมไม่ต้องแบ่งขนมให้ใครกินด้วยนะคะ
โอเค รู้เรื่อง
เข้าใจค่ะ
บ๊ายบาย
แล้วไว้คุยกันใหม่ บ๊ายบาย